มาตามต่อจาก อี พี หนึ่ง ของทริป Malaysia กันจ้า เราเดินทางออกจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์ประมาณทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ และแล้วก็มาถึงสนามบินปีนังประมาณสามทุ่มจ้า ใช้บริการแกร็บเช่นเคยนะคะ การเดินทางจากสนามบินปีนังไปที่พักใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ และแล้วก็ถึงที่พักสักทีจ้า เหนื่อยมาก Good night นะจ้าคืนนี้ ตื่นเช้ามาเปิดม่านสตาร์ทสามวินะคะ เช้า Day สามออกไปทานอาหารมื้อเช้ากันค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าค่อนข้างเงียบเหงานะคะ รถก็ยังไม่เยอะนะคะ การจราจรไม่ได้ติดขัด และแล้วเราก็เดินมาถึงย่านไทม์สแควร์ซึ่งเป็นใจกลางเมืองของปีนังนะคะ รอสัญญาณไฟข้ามถนนกันจ้า เดินมาอีกหน่อยก็จะเจอตึกคอมต้านะคะ ภายในเป็นห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองปีนังนะคะ งงใจว่าทำไมไม่นั่งรถเมล์ เดินมานะคะ ไกลมากนะคะ เพื่อของกินสำหรับเช้านี้นะคะ ไม่รู้จะอร่อยอย่างที่เขารีวิวไว้หรือเปล่า
เรากำลังไปไหนกิติยา ไปกินร้านอาหารติ่มซำที่พี่เตยบอกว่าอร่อย คือ the must ที่ต้องไป ไม่รู้อร่อยจริงหรือเปล่า เลี้ยวขวา
ในที่สุดก็เจอร้านแล้วจ้า เหนื่อยมาก นั่นก็คือร้านติ่มซำไทตรงนะคะ เป็นร้านดังของที่นี่นะคะ อันนี้ใบสั่งอาหารถามอ่านออกไหมไม่ อาหารเช้าของเราประมาณนี้จ้า ถามว่าราคาแอบแรงไหมแอบแรงอยู่นะคะ สภาพนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง และแล้วนะคะ เราก็มาถึงปีนังฮิลนะคะ ระหว่างเดินทางมารถติดมากแม่ เช้านี้บรรยากาศประมาณนี้เลยแอบร้อนนิดนึงนะคะ เขาจะมีป้ายแจ้งราคาตั๋วอยู่ด้านหน้านะคะ เอาตามสะดวกเลยจ้า วันนี้คนเยอะมากแม่ ส่งกิติยาไปเข้าแถวซื้อตั๋วแต
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปีนังฮิลนะคะ
่
คือตอนที่ออกเดินทางมาจากร้านติ่มซำก็คือรถก็ถือว่าติดพอสมควร พอมาถึง พอมาถึงเป็นไงคะกิติยา
โอ้ยระบบมีปัญหาไม่สามารถขึ้นปีนังฮิลได้
อ้าวมันก็ยังมีคนขึ้นได้อะมันเหมือนกับคนที่เหมือนระบบเขาเหมือนได้แค่นั้นอ่ะคนที่ซื้อตั๋วไปแล้วก็เออให้ขึ้นแต่ว่าวันนี้คนเยอะมากแล้วทุกคนก็น่าจะผิดหวังทุกคนก็แตกออกมาหลังประกาศว่าขออภัย คืออะไรอ่ะเราก็ให้ดูวิวแค่ภูเขาเออให้ดูวิวภูเขาเราก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะ
บรรยากาศหลังจากที่ประกาศยกเลิกขายตั๋วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
อันนั้นคือที่เห็นตรงนู้นคือ
บางคนก็เดินทางกลับ แต่บางคนก็
ทางขึ้น
ขึ้นมาชั้นบน ซึ่งมันเป็น outdoor นะคะ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศชั้นบนภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยจ้า สภาพวันนี้นะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ คนก็เยอะแถมขามารถก็ติดแถมยังมาโดนเทอีกนะคะ ทำได้เพียงแค่นี้จริงๆ สภาพนักท่องเที่ยวแต่ละคนที่โดนเทก็คอตกกลับบ้านตามๆกันจ้า คนมาใหม่ก็เข้าไม่ได้นะจ๊ะ ทำได้เพียงแต่เหลียวมองจ้าปีนังฮิล หลังจากที่อกหักจากปีนังฮิลนะคะ เราก็นั่ง Grab มาที่วัดเก๊กลกสีนะคะ ซึ่งเป็นวัดจีนพุทธนะคะ ที่นี่นะคะสถาปัตยกรรมของวัดก็จะเป็นสไตล์วัดจีนนะคะ เมื่อขึ้นมาชั้นบนวิวด้านบนคือสวยมากนะคะ ระหว่างทางเดินเข้ามาจะเห็นได้ว่ามีบริเวณที่ให้สักการะเทพเจ้าต่างๆมากมายเลยนะคะ อีกทั้งนะคะ ชั้นนี้จะมีจุดจำหน่ายของที่ระลึกและวัตถุมงคลสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถไปบูชาวัตถุมงคลกลับไปได้นะคะ ชั้นนี้นะคะจะมีความเขียวขจีเต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ อีกทั้งบริเวณชั้นนี้นะคะยังมีจุดที่ให้นักท่องเที่ยวชมวิว ซึ่งวิวที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยจ้า เสร็จจากสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเก๊กลกสีและแล้วก็มาถึงปีนังสตรีทอาร์ตจ้า สำหรับวันนี้นะคะเราใช้เวลาในการเดินทางมาถึงปีนังสตรีทอาร์ตค่อนข้างนานพอสมควรประมาณสองชั่วโมง เพราะว่าวันนี้รถติดมากนะคะ เพราะเป็นวันหยุดของมาเลเซียนะคะ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่วันนี้คนจะหนาแน่นตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยของปีนังสตรีทอาร์ตนะคะ ร้อนๆอย่างนี้แวะกินน้ำแข็งใสซะหน่อยดับกระหายคลายร้อนด้วยน้ำแข็งใสจ้า ตามต่อมาด้วย Asia Camera Museum นะคะสำหรับที่นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์กล้องนะคะ และเมื่อเข้าไปนะคะ คุณก็จะเห็นกล้องในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะ มากมายหลายประเภทเลยนะคะ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ยันปัจจุบันจ้า แล้วก็ที่นี่นะคะจะมีค่าเข้าชมด้วยนะคะ คนละ ยี่สิบ ริงกิต หรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบบาทไทย ใครที่เป็นสายอาร์ตสายกล้องแนะนำที่นี่เลยจ้า และบรรยากาศสตรีทอาร์ตในวันนี้นะคะ ก็ได้ภาพประมาณนี้เลยจ้า วันนี้อากาศร้อนมากไม่มีอารมณ์กระจิตกระใจจะถ่ายรูปกันเลยทีเดียวนะคะ และแล้วเราทั้งสองคนก็ตัดสินใจเดินทางกลับที่พักกันค่ะ ระหว่างเดินทางกลับที่พักนะคะ จะสังเกตได้ว่าบ้านเรือนเขาปิดนะคะ ร้านค้าแทบไม่มีเปิดเลยนะคะ จะมีร้านคาเฟ่ที่เปิดบ้างนะคะ แต่คาเฟ่ถึงจะเปิดแต่ก็ที่นั่งแทบไม่มีนะจ๊ะ คือคนวันนี้คือแน่นมากนะคะ เราก็ตัดสินใจเดินทางกลับที่พักและเมื่อถึงที่พักก็ขอนอนเอนหลังแป๊บจ้า ปวดทั้งขาปวดทั้งหลังจ้าแม่ ตื่นเสร็จนะคะ ก็ออกมาหามื้อค่ำกินและแวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของหน่อยนึงนะคะ ของบ้านเขาก็โอเคเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศเวลาประมาณหนึ่งทุ่มบ้านเขานะคะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยนะคะ กลับที่พักกันค่ะ ไปนอนกันไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ เช้า day สี่นะคะ รอ Grab มารับไปสนามบินปีนังถึงสนามบินปีนังฟ้ากำลังเริ่มสว่างเลยจ้า สภาพมาถึงสนามบินอย่างงุนงงแล้วก็ง่วงมากนะคะ ร่างกายต้องการคาเฟอีนจ้า
จะอีวันนี้เราปิดทริปแล้วใช่ไหมพี่เบียร์ตอนตอนนี้เรานั่งรอเครื่อง กับกทมกันนะครับ ก็เป็นทริปที่ <laughs> ที่อะไรพี่เบียร์
ผจญภัยแล้วก็มีเรื่อง ให้ตื่นเต้นตลอดเวลา
เออ
แต่ว่าพังไหมปีนังทริปนี้ก็
ก็ก็เย็นนะ
ก็เย็นอยู่
เออก็เย็นอยู่นิดนึงแต่ก็ได้อยู่เออ
ก็เป็นประสบการณ์ชีวิต
ท้ายด้วยบรรยากาศสนามบินปีนัง หากชอบกดไลค์ หากใช่กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยจ้า และติดตามเรื่องเล่าทริป Malaysia ได้ใน อี พี สาม นะคะ บ๊ายบาย